ต่อไปวันอังคารนะนะคะ เรื่องงานของคนวันอังคารเดือนหน้าเนี่ยจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งๆสักนิดหนึ่งนะ เบื่อหน่ายเซ็งๆอืมบางครั้งอะไรที่เอ่อมันไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคนรอบข้าง บางทีอยากจะได้อยากทำงานที่มันสบายๆบ้าง มันก็ไม่สบายนะอืม อย่าท้อนะคะ อดทนนะ อดทน ในเรื่องของการเงินเนี่ยจะดีขึ้นมาละนะ จะใจชื้นขึ้นมานะคะ คุณจะมีความมั่นคงในด้านการเงินมากขึ้น เดือนหน้าเป็นต้นไปนะนะคะ แต่ภาระมันก็เยอะ พอสมควรมันก็แต่คุณพามันไปได้ อืมมันจะเป็น มันมีแสงสว่างมาให้คุณละในเดือนหน้านะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ก็โอเคนะ คือ ในในชีวิตความรักของชีวิตคู่เนาะมันก็มีเหนื่อยบ้าง ทุกข์บ้าง สุขบ้าง ก็ค่อยศึกษาเรียนรู้กันไป นะคะ ก็ค่อยศึกษาเรียนรู้กันไป นะ บางคนมีลูกก็ ลูกต้องเรียนต้องอะไร บางทีมันก็ต้องเก็บเงินเก็บทองมันก็เป็นเป็นธรรมดาของครอบครัวนะคะ แต่โดยรวมก็โอเคนะโอเคนะคะ ไม่มีปัญหาใดๆ ในส่วนของคนที่ไม่มีคู่นะคะ ในเรื่องของความรัก ก็ enjoy นะ อืมกับชีวิตโสดหรือแล้วก็ กับ ผู้ที่หมายปองเอาไว้ นะกับผู้ที่หมายปองเอาไว้ แต่ฉันเตือนนิดนึงนะคะ ถ้าเราทำดีเราก็จะได้เจอคนที่ดี นะ ถ้าเราเป็นคนดี เป็นคนที่มีความรัก มีทัศนคติในความรักที่ดี เราก็จะได้เจอคนที่ดี นะ เราก็อธิษฐานนะ ในส่วนที่ใครที่ไม่ เจอความรักที่ไม่ดี เจอคนรักที่ไม่ดีก็ขอให้เขา ออกไปนะ ขอให้มีคนดีๆเข้ามานะคะ ขอให้ได้เจอคนที่ดีนะ